ครับ สวัสดีครับ วันนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดี กล้วยให้คุณแม่ทองพูนได้กินนะครับ นี่เขาอยู่ที่บ้านเขาครับ เขา กินกล้วยสุกครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็เอาอาหารมาให้นะครับ วันนี้คุณยายได้เริ่มกินครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีเอาอาหารเช่นกล้วยนะครับ ให้คุณยายทองพูนที่บ้านเขานะครับ นี่ครับ เขาอยู่บ้านนะครับ วันนี้ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือนะครับ วันนี้คุณตาได้ <coughs> มีความที่จะให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับ ที่อยากจะช่วย ส่วนสร้างเสร็จก็ยังติดหนี้ทางร้านอยู่นะครับ ก็ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ ยังไม่ได้จ่ายเขา พอดีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านมาให้สร้าง ผมก็เลยสร้าง ทำแล้วก็ไม่รู้จักทำเป็นชิ้นส่วนนะครับ พอดีทางร้านก็ให้อุปกรณ์สร้างก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากจะมีความช่วยเหลือให้กับคุณยายทองพูนนะครับ ได้มีหลังคากันแดดกันฝนให้เสร็จแล้วครับ ก็คุณตายังไม่ได้มีเงินไปจ่ายทางร้านเลยครับ วันนี้ต้องขอบอกว่าคุณตาไม่รู้จะทำยังไงครับ เมื่อได้สร้างเสร็จ ก็ไม่มีเงินไปจ่ายให้เขานะครับ ท่าน FC ท่านใดที่ให้จะช่วยเหลือคุณยายทองพูนครับ ที่ได้สร้างเสร็จแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ หาอะไรก็ไม่ได้กิน วันนี้ก็อาหารช้างก็ไม่มีนะครับ เช่นต้นสับปะรดอะไรก็ไม่มีครับ ไม่มีท่านใดที่มีคนมาช่วยเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ต้อง ให้ท่าน FC ท่านทราบนะครับ นี่แหละ ครับเมื่อกี้ไปลงน้ำที่ แม่น้ำวิ่งตามมาเลยครับวิ่งเข้าบ้านเขาครับ ครับ เลยพอดี ทำหลัก มัดให้เขานอนที่นี่เลยวันนี้นะครับ ในช่วงเย็นนี้ คุณยาย ก็ได้มา วิ่งตามรถซาเล้งมานะครับ เข้าบ้านครับ ไม่ยอมไปกินในป่าเลยครับ ครับ ไปเก็บอะไรนะลูก นะครับ ครับสวัสดีท่าน ท่านใดที่จุดประสงค์จะช่วยคุณตา ช่วยค่าบ้านสร้างบ้านของคุณแม่ทองพูนใจดี อันนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับ เมื่อสร้างเสร็จก็ไม่มีเงินจ่ายเขานะครับ ได้ เซ็นทางร้านไว้ก่อนครับ นี่ มีมันแก้วนะครับคุณยายมันกินกล้วยกินไปหมดแล้วกินก็กินลำบากนะครับเคี่ยวไม่ค่อยได้นะครับ นี่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ นี่ครับ ชีวิตคุณยายก็ตกกรรมลำบากมากครับ พอได้บ้านอยู่ก็ไม่มีเงินจ่ายให้เขา นะครับ นี่ ตามชีวิตของเขาก็อยู่แบบลำบากแล้ว วันนี้ จะเดินไปอยู่ไหนกับเขาก็ไม่ได้ ยายเดินไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ครับ